นั่นคือห้าข้อที่เราเห็นจากเกมนี้นะครับ
ครับ
พาเราไปดูผู้เล่นแบบคนต่อคนลองอ่าผ่าฟอร์มกันดูนะครับ ว่ามันแบบจริงๆแล้ววันที่แพ้แบบนี้ไม่อยากจะ
ไม่อยากจะให้เลยนะอืม
ให้คะแนนเลยเพราะว่ามันก็ดูโหดร้ายทุกคนก็พยายามกันอย่างเต็มที่นะครับเพื่อความเข้าใจแต่ว่าอ่ะก็ต้องว่ากันไปตาม
ครับ
หน้างานที่เราเห็นนะครับท่านผู้ชมก็แสดงความคิดเห็นกันว่าได้ว่าแต่ละคนใครเป็นยังไงบ้างเพราะว่าถ้าจะให้คะแนนกันเฉพาะวันชนะก็จะกลายเป็นว่าอวยกันอย่างเดียวอีกนะครับอ่ะก็ต้องว่ากันไปแบบตรงไปตรงมาไม่มีอคตินะครับ
อา อืมครับ อ่ะ ก็นพลละครพลพี่ปูผมให้ต่ำสุดวันนี้ก็เอาห้าแล้วกัน
อืมอืม ครับ
ถือว่าครึ่งครึ่งนะครับนพล
อืม
เสียสามประตูปฏิเสธไม่ได้เลยพี่ปูว่าอ่าถือว่าเป็นคะแนนเกณฑ์ต่ำสุดแล้วกันอยู่ที่ห้าคะแนนนะครับ
ครับ ฮะ
ขณะที่ฉัตรมงคลเรืองธนโรจน์นะครับ ภาพรวมวันนี้ผมว่าน้องนายตกใจหลายๆอย่างแล้วก็
อืมอืม
เล่นไม่เหมือนกับที่เล่นอยู่ชลบุรี
ครับ
ผมว่าเขายังมีเวลาในการปรับแล้วก็พยายามกลับมาอยู่ในฟอร์มของตัวเองให้ได้ แต่ว่าวันนี้น้องนาย ห้าจุดห้า
พอเสียประตูแรกไปแล้วมันดูความมั่นใจขาดหายไปหมดเลยนะ
ใช่ครับ
อืม
ขณะที่ทรงชัยทองฉ่ำครับ แผงหลังเหมือนเดิม วันนี้ผมว่ามันไม่เหมือนกับที่เล่นชลบุรีแล้วสติสตังหรือว่าต้องบอกว่าโซนของเขาที่ยืนเนี่ย
อืม ครับ
มันไม่ลงตัวซะเลย
อืมอืม
อืมอืมแผงหลังวันนี้ก็ต้องไม่เกินห้า ผมให้ ห้าจุดห้า แล้วกัน
ครับ
นะครับ โดยรวมขณะที่ขยับมาที่กัปตันทีมอนุศักดิ์ใจเพชร สี่สิบห้า นาทีแรก
อืม
ไม่ได้เลย
อืมอืม
ก็ สี่จุดห้า พี่ปู
อืมอืมอืมก็ต้องยอมรับนะฮะอืม
อ่ะต่ำกว่าห้าหน่อย ใช่ครับ ขณะที่อีกหนึ่งคนนะครับ เป็นบุคลีเหลมดี คือเกมครึ่งแรกเล่นแบ็คขวาขยับเข้ามาข้างใน
ครับ อืม
วันนี้ไม่ใช่วันที่ใช่ของเขา
ครับ
นะครับ ลูกที่สี่ก็แท็กแล้วก็พลาดสู้ไม่ได้
อืมอืม
วันนี้ผมให้ห้านะครับ
ครับ
ขณะที่ขยับมาตรงกลาง อิรฟานดอเลาะ
อืม
อิรฟานก็ดูตื้อดูธรรมดาแล้วก็
อืม
ดูเงียบมาก
อืม
ผมให้เขาห้านะครับ
ครับ
ขณะที่คนที่เล่นดีที่สุดของไทยวันนี้ผมมองนะว่าเป็นวิลเลียมเมเนเชอร์นักเตะจากการท่าเรือนะครับ
อืม ฮะ ท่าเรืออืม
ขยันตัดเกมได้แต่ว่าบางทีความชัวร์เนี่ยมันไม่มี
ครับอืม
ลูกวูบวาบเขามี
อืมอืม
สุดๆเลยผมให้หกพี่ปู
อ่ะก็เป็นคะแนนที่ดีที่สุดนะของทีม
นะ ใช่ใช่
ของเกมที่มันออกมาวันนี้นะครับ
ใช่ครับขณะที่ชานรงค์นะครับชานรงค์เด่นในเกมแรกมากๆแต่ว่าเกมนี้ต้องยอมรับนอกจากการจ่ายให้กับสิทธิโชคพาโสแล้ววันนี้จะใช้คำว่าเงียบมากได้ไหม
อืม อืมอืม
นะวันนี้เอาไปห้าคะแนนนะครับ
ครับ
ขณะที่กรวิทยสากับชิษณุพงษ์โชติสี่สิบห้านาทีแรก
อืม
เงียบจังเลย
อืม
แทบไม่มีอะไรเลยนะครับ
บอลไม่ถึงเขาเลย
ใช่
หายไปเลยนะฮะ
ผมให้ห้านะครับ
อืม
ขณะที่สิทธิโชคพาโส
ครับ
วันนี้มีหนึ่งประตูแต่โดยรวมๆเขาก็ขยันในในในส่วนของเขานะแต่ว่า
อืม ครับ
ผมว่าเขายังขาดความฟิตขาดอะไรความมั่นใจอะไรหลายๆอย่าง
อืม
อ่าสิทธิโชคพาโสผมให้ ห้าจุดห้า แล้วกัน
ครับ
นะครับ ขณะที่อนันต์ยอดสังวาน
อืม
ลงมาในครึ่งเวลาหลังประสบการณ์ยังต้องเพิ่มอีกพอสมควร
อืม
ความเร็วอย่างเดียวหากความเร็วอย่างเดียว
ครับ
จะไปข้างหน้าอย่างเดียว
อืม
อาจจะไม่ใช่เวทีในย่านเอเชียพี่ปู
ครับ
ก็ต้องใช้เวลาเก็บเกี่ยวประสบการณ์ใน ทีสอง หรือว่าอนาคตถ้าได้เล่นลีกสูงสุด
อ่า
ขอเวลาให้อนันต์อีกสักนิดนึงนะครับ
ครับ
ผมให้ห้าละกัน
อืม
ทิติทุมพรลงมามีเปิดสวยๆนะครับ ผมว่าเด็กคนนี้ใช้ได้จากโคราช
อืม
แต่ว่าก็อย่างที่บอกนะครับว่าเกมที่ไม่ใช่มันก็ไม่ใช่นะ
อืม
ผมให้ ห้าจุดห้า นะครับ
มันก็แย่ทั้งเกมมาแหละทั้งทีมมาแหละนะฮะ
ใช่ครับ ขณะที่เกียรติพลอุดมนะครับผู้รักษาประตูลงมาแทนนพพลละครพลตั้งแต่ สี่สิบห้า นาทีหลังนะครับ ก็ยังมีเสียหนึ่งประตูก็ ห้าจุดห้า
ครับ
นะ ไปมากกว่านี้ละกัน มีใครอีกอะสิทธิ์อาเมธีสารคำนะครับ ลงมาแทนนาทีที่
อืม
หกสิบเจ็ด
ครับ
ไม่มีอะไรเป็นชิ้นไม่อันนะพี่ปู
อืม
เอาไปห้าละกัน
ครับ
เช่นเดียวกับ สิบ นาทีสุดท้ายอย่างปุรเชษฐ์นะครับ ก็มาแทนอิรฟานดอเลาะก็ห้าละกัน
ครับ
ก็ต้องยอมรับนะครับว่าฟุตบอลแพ้
อืม
ถ้าบอกว่าโอ้ให้น้อยแล้วจะเสียกำลังใจ ก็ต้องยอมรับว่าฟุตบอลวันนี้สู้ไม่ได้จริงๆ
ครับ แล้วก็พอ off form มันก็ off กันทั้งหมด มันก็เป็นอย่างนั้นแหละนะฮะสำหรับฟุตบอลนะครับอ่ะแน่นอนคนบอกว่าให้คะแนนโค้ชโย่งหน่อยนะฮะโค้ชเต็มไปหมดเลย
ถูกครับ
ซึ่งจริงๆนะท่านผู้ชมก็เป็นคนที่ให้คะแนนกันอยู่แล้วนะครับ
ครับ
เอาทีนี้มันมีคำถามอย่างผู้คนเนี่ยพูดกันเต็มหมดเลยว่าโค้ชโย่งต้องออกต้องเปลี่ยนโค้ชมันเป็นช่วงเวลาที่จะเปลี่ยนได้ไหมหรือจะต้องเปลี่ยนไหมอันนี้เราก็ต้องคุยกันด้วยเหตุด้วยผลนะครับอ่ะทีมชุดนี้นะครับย้ำกันอีกครั้งหนึ่งว่านี่เป็นทัวร์นาเมนต์อุ่นเครื่องนะครับ
ครับ
สำหรับการที่จะต้องเตรียมทีม ยู ยี่สิบสาม เล่นในรายการหลักๆของปีนี้เริ่มตั้งแต่ ยู ยี่สิบสาม ทีมแชมป์เอเชีย
ครับ
ที่อุซเบกิสถานก่อนนะฮะซึ่งจะเตะกันเดือนเดือนพฤษภาใช่ไหมเนี่ยนะฮะ
มิถุนาครับมิถุนา
มิถุนามิถุนานะฮะ
ครับ
อันนี้ใกล้ที่สุดนะครับ
อืม
ต่อไปด้วยซีเกม
โอ้โหใช่ใช่ใช่ครับซีเกม
ซีเกมก่อนดิใช่ป่ะอืม ซีเกมก่อนซีเกมพฤษภานะฮะอ่ะซึ่งเป็นโค้ชโย่งเหมือนกันนะครับสองรายการนี้นะฮะ
ซีเกมก่อน ครับ ครับ อืม
แล้วเดี๋ยวจะมีเอเชียนเกม
ครับ
โยนะครับคือมันมี ยู ยี่สิบสาม เนี่ยในปีนี้สามรายการหลักๆเลยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมุติว่าจะต้องเปลี่ยนโค้ชโย่งตามที่กระแสในเอ่อ YouTube ใน Facebook ในคอมเมนต์เนี่ย
ครับ
นะครับจะเอาใครขึ้นมาแทนแล้วจะเป็นเวลาที่เหมาะสมไหมเพราะว่าอาทีมนี้เขาก็ทำกันมาตั้งแต่มองโกเลียนะใช่ไหม
เอาเปลี่ยนเลยเหรอ
อืมอืมอืม
คือ อ๋อเมื่อกี้ผมลืมอีกคนนึงวิลลี่อาแพทริกกุสซับสัน
อืม อ่า
ก็ถือว่าโอเคผมให้
อืม
ห้าจุดห้า แล้วกัน
อืม
คือพี่ปูถ้าจะไปพูดบอกว่าเปลี่ยนโค้ชโย่งเลยไหมวันนี้เราเรามีอยู่สองมุมที่ที่ให้คิดก่อน
ฮะ อืม ครับ
อย่างที่ผมบอกตลอดว่าโค้ชโย่งได้รับงานเมื่อไหร่นี่มันเหมือนเผือกร้อน
อืม
ตรวจโควิดขึ้นเครื่องลงเครื่องตรวจโควิด
อ่า อ่า
ซ้อมสามทุ่ม
ครับ
แล้วก็ลงแข่งเลย
อืม
ภาพรวมๆจริงๆวันนี้เนี่ยผมว่านักเตะไทยมีปัญหาที่ความสามารถเฉพาะตัวหนึ่งก่อน
ครับ
ไม่ใช่ความสามารถเฉพาะตัวความผิดพลาดส่วนบุคคล
อืม
ขณะที่แท็กติกเนี่ยพอฟุตบอลมันโดนนำนะพี่ปูแท็กติกมันก็รวนไปหมด
อ่า อืม
แล้วคนเราเนี่ย ต้องยอมรับว่าแฟนบอลไทยเนี่ย อคติโค้ชโย่งส่วนหนึ่งก่อนอ่าจริงๆอ่าจริงไหมพี่ปูต้องยอมรับว่าคือเห็นพออวบแล้ว
คือ อ่ะ
พอเห็นอ้วนแล้วทักก่อนละ
อ่ะไม่คือคือพอบอกอย่างเงี้ยบอกว่าไม่มีเวลาซ้อมเนี่ยนะครับ
ครับ
คนก็จะบอกว่าอ่ะ อ่ะว่าอย่างนี้ละไม่มีไม่มีเวลา
อืม
คือผมเชื่อว่าถ้าโค้ช เขาคิดถึงแท็กติกคิดถึงวิธีการเล่นได้แต่พอสั่งลงไปแล้วเนี่ย
ทำไม่ได้
แล้วมันไม่มันไม่ถูกฝึกมาอันนี้ก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับเขานะฮะ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ครับ
อ่ะมันไม่ถูกฝึกมาเนี่ย แล้วจะทำยังไง
อืมอืมอืม
อันนี้คือมันก็คือปัญหาแหละนะฮะจะบอกว่าอ้างหรือไม่อ้างว่ามีไม่มีเวลาซ้อมแต่มันก็คือเหตุผลส่วนหนึ่ง
ครับ
อ่ะแต่ถ้าจะเปลี่ยนอ่ะเราเราบอกว่าถ้าจะเปลี่ยนนะฮะถ้าบอกว่าโยกออกไปโยกออกไปกันเต็มเนี่ยนะฮะ
ครับ อืม
เอาใครมา ซันบาดอร์กาเซียอ่ะเป็นทางเลือกหนึ่งทำจาก
อ่ะ ถ้า ต้องเอาคนว่างงานด้วยอ่า
อ่าจากยูยี่สิบสาม
ครับ
เอ่อที่ที่กัมพูชามา
ครับ
อ่ะซึ่งซันบาดอร์พอวันที่นัดชิงแพ้นะฮะ
อืม
ก็เริ่มจะมีเสียงบ่นเหมือนกัน อ่าแล้วซันบาดอร์เข้ามาทำชุดนี้มันจะต่อเนื่องหรือเปล่าเวลาจะพอหรือเปล่าก็เป็นผมว่าเอ่อจริงๆแล้วทุกคนสามารถที่จะแสดงความเห็นได้นะครับแต่ว่าทางทีมผู้บริหารเนี่ยคงต้อง
ครับ อืม
เอาไปไต่ตองทั้งในเรื่องของอ่ะหนึ่งเอ่อโค้ชที่จะเข้ามาเนี่ยมีเวลาเพียงพอไหมสำหรับการทำเข้ามาต่อเนื่องข้อมูลต่างๆมีไหมนะฮะ
ใช่ครับ อืม ครับ
สองใครที่เอ่อสะดวกที่จะมาทำเพราะบางคนเขาก็มีสังกัดอ่ะอย่างบางคนบอกว่าเอาโค้ชเตี้ยมาเอาเอ่อ
อืม ถูก
อะไรมาโค้ชเตี้ยก็มาไม่ได้อยู่แล้วเขาทำชลบุรีนะครับ
ครับ ถูกถูกครับ
อ่าบอกเอาโค้ชแบนมาโค้ชแบนจะตกลงหรือเปล่าแล้วเข้ามาในช่วงเวลาสั้นๆแบบเนี้ย
อืม ครับ
โค้ชแบนจะรับไหมนะฮะหรือว่าทางทีมเขาจะตัดสินใจอย่างไรนะฮะ
อืมอืม ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าเรื่องเนี้ยเอาจริงๆก็ แหมเราก็ไม่อยากจะบอกว่าเออคือพอผลงานมันไม่ดีแบบเนี้ยอันนี้ก็ต้องยอมรับนะฮะแต่ว่าพอเราบอกว่ามันไม่อ่าบางคนบอกว่าเอ่ออย่าโทษแต่เด็กต้องโทษโค้ชด้วยอ่ะพอมองไปมุมนี้ มันก็ต้องมองว่าโค้ชเขามีเวลาขนาดไหนนะฮะ
อืม
ผมซึ่งก็ไม่ปฏิเสธว่าผลงานไม่ดีหรอก
ครับ
ถ้าพอแพ้เกมเนี้ยนะฮะแต่เกมแรกก็ยังอย่าลืมนะก็ยังชมกันอยู่เลยนะ ที่แพ้กาตาร์ศูนย์หนึ่งอ่ะนะครับ